สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้อยู่กับอ้ายคนอีสานนะครับ พบกันเช่นเคยเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่านะครับ อันนี้เป็นท่งไฮ่ท่งนาอ้ายคนอีสานเองนะครับ ก็ได้ลงหลายคลิปแล้วครับ ปีนี้ใหญ่นะครับ กล้วยใหญ่แล้ว เป็นเครือเป็นหยังหมดแล้วครับ ครับ ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ อีสานบ้านเฮา บ้านเฮานะครับ สิพาเบิ่งนะครับ ปลาในนาเขานะครับ นะครับ ปลาเข็งซุมนี้ได้รับอานิสงส์จากปลาเข็งที่ผมเอามาเลี้ยงนะครับ ที่นี่พอฝนตกมามันออกมาอยู่นำไฮ่นานะครับ ออกลูกแพร่หลานครับ ครับ เยอะแยะเลยครับ ยัวเยียยัวเยียครับ มีแต่ปลาเข็งครับ ลูกมันนะครับ ปลาแม่พันธุ์มันก็มาจากที่ผมเคยเลี้ยงนะครับ เอามาเลี้ยงนะครับ ที่ลองเบิ่งว่าในนาเขามันจะใหญ่เร็ว ถือว่ามันใหญ่เร็วนะครับ ปลาครับ อันนี้มันออกธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ยัวเยียยัวเยียเลย คาดว่าสิจับครับ ช่วงก่อนหรือเกี่ยวข้าวนี่นะครับ สิพอดี ผมว่าพอดี พอดีเลยนะครับ ว่าสิเอาปลาดุกมาลงอยู่นะครับ ผ้าเยื่อเขียวอ้อมไว้นะครับ ช่วงก่อนดำนามันออกลูกแพร่หลาน โอ้ ทุกคนเขาเจ้ามาขอนะครับ ผมบ่ได้แพงนะครับ เขาเจ้ามาสอนเอานะครับ ได้หลาย แต่ลูกปลาเข็งตัวน้อยๆนะครับ เป็นหมื่นครับ เขาเจ้ามาเอาครับ ผู้ละคุสองคุจะไปปล่อยนาเจ้านะครับ ผมถือว่าผมทำบุญนะครับ เดี๋ยวจะพาข้ามไปเบิ่งหม่องนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็ไปเอามาเลี้ยงอีกนะครับปลาเข็งคือกันปลาเข็ง กำลังให้อาหารมันนะครับ เบิ่งป่าซุ่ม เพิ่นอยู่ในหนองนะครับเป็นเจ้าถิ่นครับ อันนี้ป่าเจ้าถิ่นนะครับ ป่าเจ้าถิ่น <laughs> บ่นี่มีบ่ได้ตื่นนะครับ ยังจะสิกัดมือคนนะครับเดี๋ยวลงไปครับ มาดูครับ ป่าเจ้าถิ่น ก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็นเอา แหนแดงมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้จะให้ปลานะครับ หัวผลปลาดุกใหญ่ครับ บิ๊กอุยครับบิ๊กอุย บิ๊กอุยยังพาละจับนะครับ เจ้าถิ่นครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีครับนายคนอีสานครับ บรรยากาศดีมากเลย มึงดูครับผม เพิ่นเคยได้กินน้ำข้นนะครับ ตอนแรกก็มาเบิ่งเพิ่น ไอ้น้อยยิ้มยับยิ้มยับยิ้มยับอยู่กันเลย ที่เป็นตะหลายแท้ผมเลยไปซื้อหัวอาหารปลาดุกหน่อยมาให้นะครับ ปลาดุกหน่อยเมื่อวานให้เพิ่น ย่างไปทางไหนก็แล่นน้ำก้นนะครับแล่นยาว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  ดูครับ คาดว่าปลาดุกลงนี่คัน มันก็คันมันลงเป็นหมื่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันบ่หนาแน่นผมศึกษา ทางอาจารย์เพิ่นนะครับผู้เพิ่น เพาะเลี้ยงปลาดุกนะครับ ลองเลี้ยงในหน้าเขาเบิ่งนะครับ เขาก็บ่ได้ใส่ให้อาหารหลายกระดอนะครับเลี้ยงในหน้าเขานี่ รู้สึกว่ามันใหญ่ไว้สมบูรณ์นะครับ เบิ่งเพิ่นมาซ้อ เพิ่นมาซ้อครับพวกนี้ พี่น้องเอ้ยหาความสุขใส่เจ้าของเด้อ ดูครับผม จากนิสงรับนิสงจากป่าที่ผมซื้อมาเลี้ยงแล้วครับ ฝนตกมาเพิ่นลักออกก็ลงมาอยู่ให้นะครับมันออกลูกแพร่หลานนะครับโอ้สามารถครับปลาเค็งเนี่ย เห็นออกลูกหลายๆเอาปลาคอกับปลาดุกมาเลี้ยง ให้ปลาคอกิน ปลาเข็งหน่อยนะครับ คิดว่าเด้ คิดว่ามันจะดีอยู่ครับ เขียวขจีด้วยเขานะครับ บ่ให้หลายครับ บ่ให้หลาย ให้พอเพิ่นได้หลู่รส พอได้เสริมธาตุเพิ่นจักหน่อยนะครับ แต่ละมื้อนะครับ ดูครับ ผู้ใดมีไฮ่นากว้างๆ ไฮ่ใหญ่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เลี้ยงปลาในนาข้าวครับ บ่แม่นว่าได้แต่นะครับ ได้ความสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ นาเราข้างๆ ก็มีปลา มีหยังนะครับ มันออกไปนะครับ ออกไปจากบ่อผมนี่แหละ ไปไข่ไปหยัง จะได้ทำมาหากินนะครับ อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ พวกกบกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ